สามขอทางฐานที่สองนิดหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ผมทำข่าวบั้งไฟที่พนมไพรมาเนี่ย
เราจะจุด บั้งไฟแสนในฐานจุดที่สอง
เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตฮะ ฐานจุดอยู่ตรงนี้ครับเมื่อสักครู่นี้
เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์
แล้วก็ ขึ้นไปแล้วไประเบิดข้างบนแล้วก็มาตกด้านหลัง
ของคุณจิรเดชเนตรวงศ์เบิกฟ้านครเจียสร้างแผนพร้อมครับ
ห่างกันแค่สี่สิบเมตร กองอำนวยการเลยครับ โอ้โห โอ้เนี่ยอันตราย
ระวังระวังนะครับระวัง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 
ระวังด้วยนะครับหางบั้งไฟนะครับหางบั้งไฟอยู่ตรง แถวเส้นไฟครับเส้น
อยู่ตรงครับหางนะครับด้วยนะครับ
ไฟครับด้วย
พอพอก็ครับไม่เป็นไร ความไม่เป็นไรครับ
ลงไปลงไป
ลง ครับ
ลงละไปและอำนาจบารมีของ
นี่
เจ้าพ่อละเงิมนะครับ
วิไลชัยไปไปทางไหนเนาะเนาะ โอ้ มอบเขาไต่ห้านเลยอาจารย์วิริชัย
โอ้โห
ครับ ยี่สิบคะแนนครับ บังไฟล้านหมายเลขหนึ่งสองเก้าพนมไพรการยาง
ของดีก็โมเป็นรุ่งนี่ก็นั่งอยู่ซื่อๆบ่สนเลยบ่เจ้ากับหยังที่ว่าจะไหนผมก็บ่หนีเลย
โอ้โห
โอ้นั่งเรื่อยๆอยู่เซ่ เพิ่งเดินนะครับอย่าเพิ่งเดินนะครับอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งถูกทุกอย่างทุกอย่างทุกบ้านนะครับ น้องๆเขาจะดึงหางออกไปทางโน้นตรงตรงนี้เลื่อนออกไปทางโน้นครับ
เป็นบั้งแรก โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ตกกองอำนวยการครับหางก็ไม่มีใครเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพวกเราออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวนายช่างเขาจะดึงทางโน้น
ย่านของ ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่ ดูแล
โอ้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้บั้งไฟขึ้นจากฐานนี้นะฮะ
กราบขอบพระคุณ เจ้าพอและเงื่อมผู้ดูแลฐานจุด
แล้วแตกข้างบนฮะและดูฮะแล้วก็มาตก
อาจารย์ครับ
กองอำนวยการ
ขวัญดีมาหรือยังครับ
จุดที่ขึ้นกับจุดที่ตกเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ
พอที่จะปล่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
สี่สิบเมตรครับ
วันนี้ผู้ใดเสียขวัญจักกันไปอยู่นี่
ครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ
อันที่ห้าครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับโอ้หมายเลข
ครั้งแรกที่เคยเห็นนะครับ โอ้โห และนี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับขององค์พระธาตุวัดกลางอุดมเวท
หมายเลขห้าหนึ่งหกนะครับ คุณทิวากรคุณธนันชพร
ไม่มีใครเป็นอะไรครับ เนี่ยฮะ
โป่งนอกนะครับค่ายเทพพนม
ยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนศรัทธาครับ
บ้องไฟแสนนะครับ
โอ้โห
มันเตะผมแต่ว่าสามคนคุณด้วย
ไม่เชื่อแต่ไม่ให้ลดลบหลู่
พอแล้วนะครับสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง คณะกรรมการเราได้รับความ
หมายเลขหนึ่งสามหก
ก็บั้งไฟล้านก็ทยอยเข้ามานะครับเนี่ย
ของคุณถาวรแก้งสนามนะครับทีมงานเทเวล่าครับ
คนก็เยอะครับช่วงนี้ก็ประมาณสักบ่าย
หนึ่งร้อยสามสิบคะแนน
โมงเสร็จๆแล้วครับท่านผู้ชม
ท่านผู้หมวดประสาน
ก็เดี๋ยวสักครู่ มีพี่น้องของเรานะครับ ทีมกีฬา ก็จะขึ้นสู่ฐานนะครับปีนี้
เบอร์ยังกว่าเบอร์ยัง สองยืนขึ้นสองยืนขึ้น เปิดฟ้านครแก่ปีนี้มาสุดโต่งจริงๆ ใช่เลยครับท่านครับ
โอ้ยผู้สอนก็จะเป็นจังไดเนาะบังไฟว่าท่านติดเต้นน้องเลย
Thank you.
ไปเถอะ ครับ พี่น้องเห็นบังไฟบ้านเฮามาหลายแล้วนี่เลยเบิ่งไฟฝรั่งล่ะครับบังไฟฝรั่ง
เช็คเอสมาลี Are you happy?
ครับ
Are you happy? เทพพนม นะครับ ทางไม่ดีนะครับออกตัวเร็ว ทุกท่านนะครับให้ความเป็นไปที่ ทิศทางดีครับทิศทางปลอดภัยครับ
ทีมสุนัยครับ
อ่าบอกไฟเมือนได้บอกไฟเมือนบอกไฟเมือน
ออกปัดออกมาเด้
แตกแตกต่อกันสองมังแล้วเบรกไว้ก่อนโอ้บอกไฟเมือนเด้อแตก
อ
ฐานที่สี่ลงนะครับ สามสองหนึ่ง
โอ้ย ครับอาจารย์ครับขออนุญาตต่อไปเป็นฐานที่ห้านะครับ หมายเลข ห้าห้าเจ็ดนะครับ
บรรณาลัยนะครับทีมงานอรไทยเบิกฟ้านะครับสามร้อยห้าคะแนน
พญายทวนเจ้ากระไดเนาะพญายทวนบ้าน รถถึงเมื่อแล้วพญายทวนเจ้าเมื่อ
เหลืออีก
สามสองหนึ่ง ขึ้นได้สวยงามจริงๆคุณสายทองอ่อนสา สุดยอดของการเดินทาง
โอ้ถ่ายยากครับ
สองสี่หก
ก่อนจุดก็ต้องทำการล้างบั้งไฟครับท่านผู้ชม
เบิกฟ้านคร
ยังยังไม่หมดนะครับเนี่ย
สอง หนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับ
เบิกฟ้า
นี่บ่ายสองครับบั้งไฟยังเหลืออีกเยอะ
ของบั้งไฟช้างเผือก
โยกตัวไหลครับโยกตัวไหล นมละไหลนมละไหล
บอกได้เลย
ไฟหมื่นครับ
คำว่าขาใหญ่ไม่ใช่ขาอ้วนนะครับ
คนจุดก็อยู่นั่นนะฮะ
ท่านสตจิตศักดิ์สตตูลก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมก็งง เทพเวลาเทพพนมนี่ขาใหญ่นะครับเป็นขาใหญ่
ครับ
หมายเลขห้าศูนย์แปด
เนี่ยครับขึ้นทียี่สิบกว่าบั้งครับท่านผู้ชม
แสงอรุณ
นะครับแล้วก็มัดมัดเสร็จก็พร้อมจุด
ช่วย
ให้มันปลอดภัยที่สุด
ครับ
ค่ายเทพพนมนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้สัญลักษณ์สัญลักษณ์สัญญาณธง
บั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้า
ลงทะเบียน
สามสอง
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นทีมงานจาก ซี ที วี Thailand นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือเบอร์หนึ่งนะครับของ ตากล้องอิสระที่ถ่ายทำสารคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบุญงานประเพณีต่างๆนะครับ ซี ที วี Thailand นะครับอุปกรณ์ชัดเจน นะครับไม่นี่ภาคเอกชนนะครับลงทุนเอง โอ้โหครับท่านผู้ชมนะครับมีทั้งภาพถ่ายทางอากาศมีทั้งเครนมีทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะ
ของคุณแสง
เต็มไปหมดนะครับ
หน่วยมิตรนะครับสองร้อยเจ็ดสิบคะแนน
ไปลูกไปไปไกลๆ
หัวหน้าค่ายเบิกฟ้านครแจนะครับผมมาเอาตดีมามาเปลี่ยนเนี่ยผมรู้
เวลาตามสามสอง หนึ่ง เครือข่ายวิทยุชุมชนนะครับให้ท่านสองหนึ่ง เอ่อขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
อ๋อมองไฟได้ไปชนกันครับ
ขาใหญ่กันดีเหมือนเดิม
ครับร้านแรกขึ้นแล้วนะครับ
เก็บบอลไปครับ
ฐานห้า
โอ้ยจะไม่เล่าเกิดยากไปในใจติดขาดละ
ร้านครับฐานสี่ครับร้าน
พยาดวนไปปาดวนเชิญครับ เป็นบั้งที่สามนะครับปาดวนครับ
โอ้โหลูกนี้
รถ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  รถน้ำครับรถน้ำครับรถน้ำครับ ทำงานครับ
ดูต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้บ้องไฟใหญ่นะครับบ้องไฟใหญ่
ร้านแตกครับ
มีคนเจ็บขอน้ำด้วยครับ มีขอน้ำด้วยครับ มีคนเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลครับ ขอน้ำด้วยนะครับขอน้ำด้วย มีไหมครับมีไหมครับ เราพวกเราแสดงความดีใจที่ไม่มีใครอะไรนะครับผมด้วยครับ
ใครมีใครเจ็บครับ โอ้โห
ครับต่อไปถ้าสิริพาสุข นะครับต้องกำชับเป็นพิเศษนะครับ เพราะสามบ้างต่อกันแล้วครับถ้าทีนี้ก็รับต้องไฟเยอะ
นะครับ
โอ้ยคือเป็นเสียงแต่นอ เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขสามหกห้า ของคุณมัยุรีอุ่นเรือนฟ้าใหม่หนองบัวแดงสร้างแผนพระครับสาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ ทิศทางดีบ่น้อแต่ผู้หมวดเอ้ยเบิ่งให้เด้อ อยู่นี่แนบไปเห็นแต่
แม่จุ๊บแม่ แจกคะแนนหกแสนนะครับหมายเลขสาม
ฐานห้าครับ
ทีมงานขอความอนุเคราะห์
ครับผม